ครูสาวแจงโกโก้ที่เทแบ่งเด็กคนละแก้วกับที่ดูดสำนึกผิดไม่ทันเลยปิดคอมเมนต์ครูสาวแจงแล้วขอโทษที่ทำให้เข้าใจผิดเผยที่แบ่งให้เด็กคนละแก้วกับที่กินไปนักเรียนรุมกอดร่ำไห้สงสารครูเจอทัวร์ลงจากกรณีครูสาวรายหนึ่งได้โพสต์คลิปวิดีโอลงแอปพลิเคชัน TikTok พร้อมระบุข้อความว่า How to กินโกโก้อย่างไรไม่ให้อ้วนซึ่งหลังจากครูสาวดูดน้ำโกโก้ก็มีภาพนำแก้วโกโก้เทแบ่งให้เด็กๆนักเรียนได้ดื่มกันต่อมาชาวเน็ตนำคลิปดังกล่าวมาแชร์ต่อและวิพากษ์วิจารณ์ไปต่างๆนานาและกลายเป็นประเด็นดราม่าที่กำลังถูกพูดถึงในโลกออนไลน์เพราะคนส่วนใหญ่มองว่านี่เป็นการกินของเหลือจากครูนอกจากโรคโควิด -19 แล้วโรคติดต่ออื่นๆอีกมากมายอาทิโรคมือเท้าปากและโรคไวรัสตับอักเสบล่าสุดวันนี้2 กันยายนผู้สื่อข่าวเดินทางไปที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอชำนิจังหวัดบุรีรัมย์ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ครูสาวสังกัดอยู่พบนางสาวกิติยาอายุ 30 ปีครูอัตราจ้างสอนวิชาคณิตศาสตร์ซึ่งเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังว่าปกติตนจะสอนนักเรียนชั้นป .4 แต่เมื่อวานนี้ครูสอนนักเรียนชั้นอนุบาลไม่อยู่จึงฝากให้ดูแลแทนคลิปที่ถ่ายลง TikTok ถ่ายที่ห้องนักเรียนชั้นป .4 ส่วนน้ำโกโก้มีครูนักเรียนซื้อมาฝากหลายแก้วสาเหตุที่เอาน้ำโกโก้ไปให้เด็กๆเพราะนักเรียนชั้นอนุบาลมักจะถามเสมอว่าครูมีอะไรกินบ้างจึงเอาน้ำโกโก้ซึ่งวางอยู่อีกหลายแก้วมาเทแบ่งให้นักเรียนชั้นอนุบาล3คนละนิดเพื่อให้เด็กได้กินน้ำโกโก้สมใจยืนยันไม่ใช่แก้วที่ตัวเองกินแล้วเอามาให้เด็กอย่างแน่นอนนางสาวกิติยายังบอกด้วยว่าอยากจะขอโทษชาวเน็ตที่ตนทำให้เข้าใจผิดแต่บางคนคอมเมนต์มาแรงเกินไปยอมรับสำนึกผิดไม่ทันจึงปิดการแสดงความคิดเห็นเพราะไม่อยากเห็นคอมเมนต์ที่ทำให้ต้องเสียสมาธิในการทำงานทั้งหมดเป็นการเข้าใจผิดส่วนตนเองก็ผิดตรงที่ทำให้คนอื่นเข้าใจผิดทั้งนี้หลังจากครูสาวให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวบรรดาเด็กๆนักเรียนชั้นป .4 ที่เป็นศิษย์ของครูกิติยาต่างวิ่งมารุมล้อมกอดครูร้องไห้เพราะสงสารที่ครูถูกชาวเน็ตรุมด่า